รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับสวยเฉียบเนี้ยบ by Post TV นะคะ เช้านี้เปิดตัวมาอลังการมากนะคะเรามีแขกรับเชิญด้วย
อืม
แต่ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราไปชมกีฬาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลอะไรก็แล้วแต่มีคนที่ไปดูบอลจริง ๆ ก็มี แต่บางคนไปดูกองเชียร์ยกตัวอย่างเช่นมวย
โอ้โห
กองเชียร์มันกว่าคนต่อยมวยอีก
ถูกต้อง
จริง
นะคะแล้วก็มีบางกีฬาเหมือนกันที่คนไปฟังคนพากย์
อืม
เพราะคนพากย์เนี่ยสนุกกว่าคนแข่ง
ใช่ คนแข่
จ้ำมันยิ่งกว่านะคะ
ถูกต้อง
งจ้ำเหมือนจะจ้ำแค่นี้ แต่คนพากย์เอาเลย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 
ใช่นะคะ นั่นก็คือเนี่ยฤดูฝนน้ำหลากแบบนี้ก็ต้องมีการแข่งขันเรือยาวนั่นเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ แล้ววันนี้ค่ะเป็นโอกาสดีมากๆสำหรับรายการเรานะคะ ที่ได้เชิญเยาวชนนักพากย์เรือยาวที่มาไกลจากจังหวัดพิจิตรเลยทีเดียวนะคะ ในโครงการนักพากย์เรือยาวรุ่นจิ๋วไทยเบฟไทยทาเลนต์ปี 2 ค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยจะคว้าสิทธิ์ผ่านเข้ารอบไปร่วมพากย์นะคะ กับที่สนามจริงเลยในรายการหงทองเจ้านาวาเรือยาวไทย 30 ฝีพายในวันที่ 9 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ
อืม
แต่ก่อนอื่นค่ะ เราขอต้อนรับนะคะ กรรมการบริหารบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดค่ะ คุณสุรพลอุทินทุ ในฐานะเจ้าของโครงการด้วยนะคะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
แล้วก็ยังมีน้องๆที่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
โอ้โห
มีน้องเอิร์ธน้องตะ น้องลุ้น แล้วก็น้องจ๊าบเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันนะคะก่อนอื่นต้องถามคุณสุรพลก่อน
ค่ะ
ครับ
ค่ะว่า โครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อืม
ก็ต้องเล่าเกริ่นนิดนึงครับปกติเนี่ย ประเทศเราเนี่ย พวก การพัฒนาหรือการ ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันพัฒนามาจาก
ค่ะ
พวก แม่น้ำลำคลองเพราะจริงๆถือว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเส้นหลักๆนะครับที่เราจะมีการเติบโตของประเทศ
อืม
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยในอดีตเนี่ยที่เป็นที่นิยมกิจกรรมหนึ่งคือเรือยาว
ค่ะ
อืม
เราก็มีการสนับสนุนเรือยาวนะครับมาตลอดในช่วงเวลา10
อืม
กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดที่พิธีกรได้เกริ่นๆไว้นะครับบอกว่าความน่าสนใจของมันนอกจากการพายเนี่ยคือ
ค่ะ
อืม
การพากย์
อืม
เรา
ค่ะ
ใช่
ก็จริงๆเราสนับสนุนการแข่งขันเรือเนี่ยเป็นหลักก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็มาดูว่า
ค่ะ
กิจกรรมที่มันน่าสนใจประกอบกับการแข่งเรือคือการพากย์พอเราบอกว่าการพากย์
ค่ะ
เป็นที่น่าสนใจเราก็มีการสนับสนุนโครงการ ที่อยากจะให้เด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีการเรียนรู้พัฒนานะครับเพราะมันไม่ใช่อะไรที่พากย์ง่ายเดี๋ยวต้องไปดูว่ามันพากย์เนี่ยมันใช้
อืม
มันต้องใช้เทคนิค
เทคนิคมาก
อ่า
มันมาก
ความสามารถเยอะม
ใช่ใช่
คราวนี้ต้อง
าก
ใช่
ถามหน่อยว่าการคัดเลือกล่ะคะเพราะ
ครับ
เออ
ว่าไม่ใช่แค่น้องสี่คนนี้แน่นอนมันต้องแบบโหมาจากที่หลาก
อืม ใช
เอ่อ
หลายที่
จริงๆเนี่ยเรามีการคัดนะครับจากสนามแข่งขันเรือเนี่ยจากทุกภาคเหมือนกันในปีแรกๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
แต่พอคัดเสร็จเนี่ยก็มีวิธีคิดอยู่อย่างนึงว่า มันเหมือนกับเนี่ยครับเหมือนคุณซานี่เหมือนใครก็แล้วแต่
อืม
เราต้องหาฮีโร่ก่อน
อืม
พอมีฮีโร่เสร็จจะมีคนที่ติดตามฉะนั้น
อืม
ไอ้ปีแรกที่เราไปคัดเนี่ยเราได้มาจาก2จังหวัดนะครับมี
อืม
ค่ะ
ทั้งพิจิตรทั้งศรีสะเกษ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็ไปคัดน้องๆจากโรงเรียนเหล่านี้
อืม
ที่รุ่นพี่เขา
ค่ะ
ได้มาเป็นแชมป์
อืม
เป็นภาคอยู่แล้วอืม
นักพากย์ ฉะนั้นรุ่นน้องๆอยากจะเป็นตามรุ่นพี่ใช่ไหมครับมันก็เลย
อืม
อ๋อ
เป็นการจุดประกายว่าเราจะโฟกัสในเหมือนกับโรงเรียนหรือจังหวัดที่ตัวพี่ๆเขาเป็นฮีโร่ของน้องๆนะครับ
อืม
อืม
นั่นหมายถึงว่านี่ก็คือครั้งที่สองแล้ว
ครับ ครับใช่ครับ
อืม
ค่ะแล้วพอได้น้องๆมาแล้วสมมติว่าถ้าน้องๆชนะการประกวดเนี้ยค่ะจะมีการต่อยอดมีแผนอะไรให้เขาทำต่อไปไหมคะ
ครับ มีครับก็น้องๆเนี่ยก็จะอยู่ในโครงการของไทยเบฟไทยทาเลนต์นะครับเราอยากจะพัฒนาน้องๆเนี่ยให้เติบโตขึ้นเป็นนักพากย์อาชีพเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหมือนกับศิลปะแล้วก็เป็นขนบธรรมเนียมของไทยเราซึ่งมันหาคนจะสืบสานเนี่ยยาก
ค่ะ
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 ฉะนั้นถ้าเกิดเขาเป็นมาปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะสานต่อวัฒนธรรมไทยแต่ว่าอันนี้ก็คงจะเป็นแค่แนวแกนหลักๆเฉยๆแต่ถามว่า
อืม
คนที่ใช้ คนที่เป็นนักพากย์เนี่ยใช้เสียงฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาคงจะไปทำอาจจะเหมือนพี่ๆนะครับอาจจะเป็นนักร้องได้อาจจะเป็น
อ๋
อ๋อใช้
พิธีกรได้
อ
เสียงใช
ซึ่งณวันหนึ่ง
จริง
่
เขาก็คงจะมีอาชีพในการที่จะขายหรือว่าใช้เสียงที่เขามีความสามารถอยู่
อืม อืม บางทีพากเรือก็ได้กีฬาอย่างอื่นก็มีเยอะแยะพากฟุตบ่อล
อืม ใช
หลายอย่างทำได้หมด
ทำได้หมดถ้าเกิดแบบทำได้ขนาดนี้
เป็นนักร้องได้ไหมครับ
ใช่แล้ว
นักร้อง
ได้ค่ะเป็นนักร้องก็ได้ค่ะ
ต้องได้แน่นอนเน
ได้หมดเลย
แต่เวลาพากทีลมหายใจต้องยาวมากนะคุณเพราะว่า
าะ ค่ะ
เคยเห็นการแข่งเรือยาวครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
เรือแจวแจวแจวไปคนพากอ่ะไม่มีจังหวะหยุดหายใจเลยอ่ะรัวยิงยาวจนเรือไปถึงสุดอ่ะ
เออ
ถูกต้อง
หายใจทางเหงือกครับ
ค่ะ ดัง
แล้ว
หายใจ
นั้น
ก็สนุก
ทางเหงือกใช่ไหมคะ
เออเราต้องมา
ครับ
เออ
ถามคนที่พากย์เลยดีกว่านะ
อ่า
ค่ะ
คะน้องๆจากโครงการนี้ทั้ง4คนนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างในการเข้าประกวดในครั้งนี้ค่ะเชิญน้องตาเลยจ้ะ
อืม
ครับถ้าการเตรียมตัวนะครับก็ มีการตั้งแต่เริ่มการสุขภาพก่อนครับ
อืม
ค่ะ
ก็ทางนักพากย์เนี่ยจะไม่ดื่มน้ำเย็นครับ
ค่ะ
อืม
คล้ายๆนักร้องทั่วไปเลยครับ
อ๋
เอ
อ๋
เหมือนนักร้อง
อ
อ
เลยครับ
อ
จะใช้เสียงให้น้อยลงการซ้อมก็จะลดน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็ใช้เสียงซอฟต์ลงมาครับเบา
นี่
อืม
นี่แค่เสียงพูดยังหล่อเลยนะ
เออ
นี่ไง
เออ
คือแต่ว่าพอถึงคราวจริงๆเนี่ยที่แบบเขาต้องแข่งกันจริงๆโอ้โหมันก็ต้องใช้เสียงสู้เหมือนกันใช่ไหม
อยากให้
ๆใช่ครับแล้ว
คะ
อืม
เหมือนการแสดงแขนงหนึ่งครับที่ไม่ต้องสนใจตัวเองว่าเป็นใครครับ
อืม
แบบหลุดโลกไปเลยครับ
เออ
อ่า
ชอบตรง
ประมาณนั้น
หลุดโลกไป
หลุด
นี้แหละ
เลย
โลกไปเลย
ไม่ต้องสนใจ
คราวนี้เราต้องถามแหละอย่างนักร้องเนี่ยเวลาเขาประกวดเวลาเขาทำงานกันเนี่ยเขาจะมี character ของเขาเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนจำได้อะว่าเนี่ยคนเนี้ยก็คือเป็นคนเนี้ย
อ่า signature อ่า
ครับ
ของเรามีอะไรให้จำได้ไหม
ของผม
เอกลักษณ์
ก็เขย่าขาครับ
ฮะ
ตั้งแต่ผมแข่งมา ถึงซีซั่น2แล้วยังไม่มีใครเหมือนผมเลย
จริงเหรอ
คือยังไง
เขย่าขาย
เอ้ยเดี๋ยว
คือยังไง
ยังไง
ต้องลองดู
คือคุณนั่ง
เออ
ใช่ครับ
ต้องนั่งนะคะ
ถ้านั่งก็ได้ยืนก็ได้ครับ
อ่ะยืนอ่ะไหนลองซิลอง
เดี๋ยวพี่ปอนเราจะมีภาพด้วยเราจะ
เอาเหรอ
อ่า
มีภาพใช่ไหมแล้วเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยนะเขาพากกันจริงจังเลยแหละ
อ๋อเดี๋ยวตอนท้ายเนาะ
เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวตอน
โอเค
เดี๋ยวตอนท้ายแต่
ท้าย
เออ
ถามก่อนว่าจุดเริ่มต้นใครเป็นคนฝึกสอนคะเพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะที่แบบอยู่ดีเราจะพากเรือเป็น
อืม
ใช่ครับจุดเริ่มต้นคือผมเมื่อก่อนเนี้ยพ่อจะเป็นคนไปภาคแต่ปัจจุบันเนี้ยพ่อไม่ได้ไปภาคแล้วเพราะ
อืม
อืม
พ่อเป็น เส้นโลหิตแตกเป็น
ก็เพราะว่า
โอ
โอเค
ใช้เสียงนี่แหละ
้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
คิดว่าเส้นเสียงอักเสบ
ใช่
อ่า
โอเค
แล้วก็ท่านป่วยก็เลยสอนให้ผมต่อ
นี
นี่สืบทอด
อืม่
อืม
มรดกนะคะ
สืบทอด
คนอื่นๆล่ะ
จ๊าบจ๊าบ มาเป็นใครเป็นไอดอลของคุณคะ เอออะ
เอ้
อ่า
ไอดอลพาก
ย
สบตา
เรือเนี่ยมีไหมคะ มีใครคะ พี่จริงเหรอ อ๋อ
โอ
ก็เป็นไอ
อยู่โรงเรียนเดียวกันหรือ
้
ดอลกันเอง
เปล่าคะ อ๋ออยู่โรงเรียนเดียวกันด้วย
รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเออแล้วคนอื่นล่ะเอกลักษณ์ของตัวเองคืออะไรบ้างอย่างของตานี่คือกระดิกเท้า
อ๋อ
อืมอย่างเอิร์ธอะคะ
เออ
ของเอิร์ธล่ะครับก็จะเป็น ร้องลิเกแล้วก็แหล่ตัดสินเรือครับ
อ๋อ
ร้อง
แหล่
แหล่ได้ด้วย
ลิเก
ตัดสินเรือ
โอ
พระเจ้าคุณเป็นแชมป์ใช่ไหม
้ ย
ใช่ครับ
ทั้งสองคนใช่ไหมคะ
ผมเป็นได้ที่รองชนะเลิศอันดับ2ครับ
ค่ะ
อ๋อก็คือที่หนึ่งที่สอง
ค่ะ
ในปีเดียวกัน
เออ
ครับ
อืม
อ๋อแล้วลุ้นล่ะแล้วลุ้นล่ะคะเอกลักษณ์ของเราคืออะไร
สุดยอดจริง
ไม่มีอะไรพากเรืออย่างเดียวครับ
พายเรืออย่างเดียว
ภาคเรืออย่างเดียว
ๆพากเรืออย่างเดียวแต่เดี๋ยวต้องดูเพราะเขากำลังจะชิงแชมป์ปีนี้ใช่ไหมนะคะ
เออ
อยากดูลีลามากเลยอ่ะโชว์ภาคได้ไหมคะ
สองคนนี้ เออ
เอาเลยได้ไหม
เอาเลยไหมเรามีภาพนะมา
เออเอาเลยดีกว่า
มา
เลยมา
มา
ภาพมาคุณผู้ชมเรามาฟังกันดีกว่าว่าน้องๆทั้ง4คนเนี่ยเขาเด็ดแค่ไหนเชิญค่ะ
อืม อ่ะใครเริ่ม
ครับเรามาลองจำลองการแข่งขันไว้ที่นี่เลยครับรายการสวยเฉียบเนี้ยครับวันนี้ ร่องน้ำน้ำเงินนั้นในนามของเทพหงทองวันนี้มาเจอในนามของแม่พิกุลทองครับเรือทั้งสองลำผมผวาเข้าหาเทียบทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตออกมาแล้วจ้า
โอ้ เรือสนใจไว้ทันตากำกับเปิดแก้ได้เรือทั้งคู่ลองน้ำนะลองน้ำแดงลองน้ำมาเทวงทองมาเจอแล้วดังนี้ลองน้ำเงินแม่เอ๋ยแม่ไม่กุนท้องต่างคนต่างอัดต่างคนต่างซัดดูสิว่าจะแซงได้ หรือไม่ได
แสงได้ห้รือไม่ได้ตอนนี้ก็ดูไม่ออกบอกไม่ถูกว่าหัวเรือทั้งคู่นั้นเสมอกันสมั่งเกอก็เริ่มกระชากไปพายตีแรงแสงนี้เริ่มเปิดเริ่มคอและจะจัดแสงได้หรือไม่ได้
โอ ดแล้วจะแซงได้หรือไม่ได้แต่คนไปบทไปเบียดไปเสียดไปสีกระชากไปผายตีแรงแสงหนีจะหนีรอดปลอดภัยกุ้งไม้กุ้งหอยปูปลาน้ำแตกเป็นฟองฝอยฟัดจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
ว้าแล้วในนามของเทพหงทองได้ท่าได้ทีในนามของแม่พิกุลทองเสียหลักเสียเหลี่ยมพุ่งเข้าผงเข้าไผ่ไปแล้วในนามของเทพหงทองเริ่มคอแล้วคอแล้วสาจะแสงได้หรือไม่ได้ในนามของเทพหงทองเริ่มใส่กระตีกระชักกี่ห้ากับผายนี่อย่างนี้จะพาไปบันใบฟอมาบอกว่าเฮ้ยวางผายเข้าเส้นชัย
เอ้
ครับคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รีรอช้า ตัดสินให้เรือที่อยู่ในร่องน้ำน้ำเงินครับ เทพหงทองเป็นเรือชนะ เทพหงทองเป็นเรือชนะ ครับพี่น้อง
เย้
เขาจะใส่เกียร์ 4เกียร์5ไปไบค์ฟอร์มัมด้วยนะจ๊ะ
มันมา ก <laughs>
เจ๋งอ่ะ
มันมากมันมากถามน้องๆดีกว่าว่าเวลาที่เรามาพากย์เนี่ยจ๊าบเมื่อกี้เห็นพูดน้อยอย่างนี้นะ
เจ๋งอ่ะ
เออ
แต่พอพากย์ขึ้นมานี่จ๊าบจริงๆเวลาที่เราพากย์เนี่ยมันให้อะไรกับเราคือเรามีความสุขเรามันเราอะไรบ้าง
รัวมากเลยจริง
บอกความรู้สึก
เรา entertain คนที่มาชมเรือ
ๆค่ะ
อืม
ได้
ค่ะ
แล้วเราก็เพิ่ม inner ให้กับคนดูครับให้เขามีความรู้สึกคล้อยตามไปกับการแข่งขันเรือยาวครับ
คือมันขึ้นอีก 100% เลยนะ
คราวนี้ที่เราได้ยินร่องน้ำน้ำเงินใช่ไหมเขาเรียกเป็นร่องน้ำ
เออ
ครับเขาเรียกเป็นร่อง
เหรอคะ
ร่อง
อืม
น้ำ
อ๋
น้ำครับ
แปลว่าเวลาที่เราไปดูเรือการแข่งเรือแบบนี้คือถ้าสมมติเราจะเชียร์น้ำเงินก็คือร่องน้ำน้ำเงิน
อ
ใช่ครับ
จะเชียร์แดงก็คือ
ร่องน้ำแดง
อ๋อโอเคจะได้ทราบไว้นะคะอันนี้สำหรับหลายๆคนใช่ที่ไม่เคยดูปกตินี่คือไปทานไอ้ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
อืม ล่องน้ำล่องน้ำ เออ
อ๋อ
แล้วก็จะมีแบบว่าแข่งเรือตรงข้างๆตรงนั้นก็ต้องไปดูแล้วคนพากย์นี่โอ้โหเหมือนทะเลาะกัน
แข่งเรือยาวเออ เออ
แต่เสียงอะเท่าที่เสียงน้องเปล่งมาฉันว่าคุณซานีทำได้
อ่ะ ไหนลองซิ
เอาร่องน้ำน้ำเงินกำลังแซงอยู่ ได้เปล่า
<laughs> ได้ไหมคะไทยเบฟให้ผ่านไหมคะ
ได้เปล่า ต้องไปฝึก ต้องไปฝึกต้องไปฝึก
เออเพราะ
ไทยเบฟให้ผ่านนะ
มันรัวมากเลยมันกึ่งกึ่งแรปกับกึ่งกึ่งพูดแล้วก็
นะ
ยิงเหมือนแบบบาซูก้าตุตุตุอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ อ่ะทีนี้ได้ข่าวว่าจะแหล่ให้รายการด้วยเอาเลยค่ะพร้อม
รายการนะที่ดีทีวีดิจิตอล เป็นสิ่งแน่นอนสวยเฉียบเนียบไงพวกเรานักพากย์เรือยาวรุ่นจิ๋วนั่นไง มาเจอสาวใสพี่สานิคนดี
แน่
พี่จิ๊บพี่ปอนนางงามงอนไฉไลขอให้คนทั้งประเทศไทยจงได้โปรดชม
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
แปลว่าตอนตัดสินเราจะแหล่แบบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเสียงดี
สุดท้าย
ได้ข่าวว่าตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะแข่งขันกันด้วย
จริงๆ อืม
ครับ
วันที่จะลงสนามใช่ไหมคะที่แต่ละแมตช์นี่มีที่ไหนบ้างคะยังไงที่กำลังจะไปแข่งกัน
ก็ จะจัดสุดท้ายเนี่ยแข่งขันกันที่3จังหวัดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราคัดมาจาก5ภาคนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ครั้งแรกเนี่ย จะจัด 29 30 สิงหาคมนี้นะครับที่อุบลราชธานีนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
วันที่ 3-4 ตุลาคมเนี่ยก็ไปสนามแชมป์ชนแชมป์นะครับที่พิจิตรนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ในวันที่ 7 กับ 8 พฤศจิกายนเนี่ยก็มาที่นครปฐมแต่ว่าเราก็จะมีการชิงชนะเลิศ
อืม
ในวันที่ 9 นะครับ
อ
อืม
พฤศจิกายนครับ
อืม
ืมคือเอาง่ายๆว่านอกจากแข่งเรือแล้วยังแข่งนักพากย์กันด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
โอ้โหใครสนใจก็ไปติดตามได้นะคะไปดูกันว่าการแข่งเรือการ
ค่ะ
อืม
พากย์เรือจริงๆในบรรยากาศเนี่ยเป็นยังไงอืม
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณสุรพล
ค่ะ
ครับ
อุทินทุนะคะกรรมการบริหารบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดด้วยนะค
ครับขอบคุณนะครับขอบคุ
ขอบคุณค่
ะ
ณครับ
และที่สำคัญต้องขอขอบคุณที่สร้างสรรค์โครงการแบบนี้ให้กับเยาวชนไทยด้วยนะคะที่สำคัญน้องๆทั้ง4คนน้องเอิร์ธน้องตาน้องลุนน้องจามนะคะขอบคุณมากที่มาวันนี้นะคะขอบคุณ
ะ เออ ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะเก่ง
ค่ะ
ะอืม
มาก
ตอนนี้เราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องราวดีๆกันต่อจ้ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ลาเนช ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์